บัวค่ะ
มั่นใจกว่าเดิมอยู่แล้วว่ามันเฮ้ยมันถนัดอะ เป็นอ่าราสเบอร์รี่เลมอนเอแคร์ค่ะ ข้างในมีตัวซอสตัวราสเบอร์รี่ด้วย
บัวเลือกใช้เบอร์รี่สดอย่างเดียว
อ่าใช้เบอร์รี่สดอย่างเดียวค่ะ
กับเวลาชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
บัวไม่ได้ทำอะไรกับเบอร์รี่เลย ตัวที่เป็นเอแคลร์นี่ไม่ขึ้นฟูสัดส่วนผิดแข็ง แทบจะกินไม่ได้
นี่คือสิ่งที่บัวเรียกว่าเอแคลร์
ใส่สลับมันก็เลยออกมาไม่
เอแคลร์ เป็นแป้งเบเกอรี่ที่ขั้นพื้นฐาน บัวบอกใช่ไหมว่าบัวถนัดทำขนม
หนูยอมรับไปแล้วว่าหนูพลาดตรงส่วนผสมของหนูเองอยู่ที่บ้านไม่มีใครมานั่งตำนี่คะ มันไม่ใช่
H group. Haley Konya.